เริ่มบันทึก
เงิน 500 เนี่ย มึงยังไม่มีปัญญาคืนกูเลย นับประสาอะไร ที่น้ากูนี่น้ากูยังไม่รู้นะ ที่กูกู้หนี้นอกระบบมาให้มึง 500 เนี่ย ไอ้เวรตะไล เออ น้ากูยังไม่รู้นะ ถ้าน้ากูรู้นี่ มีหวังให้ไปตามทวงถึงบ้านมึงเนี่ย มึงรีบเอาตังค์ 500 เนี่ย โอนให้ไอ้บอลลำเพลินซะ เพราะว่ากูติดหนี้มัน 500 มึงรีบโอนคืนไอ้บอลลำเพลินด้วย ไม่ต้องเอามาให้กู เอาไปให้ไอ้บอลลำเพลินโน่น เพราะกูยืมมัน 500 ไม่ต้องเอามาคืนกู และสอง มึงต้องหาเงินคืนลูกสาวไอ้พูนทรัพย์ซะ ลูกสาวไอ้พูนทรัพย์เนี่ย ติดหนี้ มึงอะติดหนี้ลูกสาวไอ้พูนทรัพย์ 500 มึงรีบหามาคืนเขาซะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่มีวันคบกับมึงแล้ว ชีวิตกูมันพังลงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังหมดแล้ว เป็นความผิดของมึงเอง ที่ทำให้กูต้องพลัดพรากจากกัน มึงจำไว้เลยนะ กูจะไม่คบกับมึง พี่น้องกูไม่ให้คบ พี่น้องเขาจ้างกูเท่าไหร่รู้ไหม จ้างกู 50,000 ให้กูเลิกคบกับไอ้จรูญ คำเป็ง แล้วกูก็ได้มาแล้วด้วยเงิน 50,000 อีกไม่นานเดี๋ยวกูจะไปวางดาวรถสามล้อแล้ว กูจะเอาไอ้แอด อีแพรวมาอยู่ที่นี่ ต่อไป ลานกระบือด้วยนะ เห็นไหมครับ กูจะเอามันมาอยู่แล้ว ภาคเหนือตอนล่างคือจังหวัดกำแพงเพชรอันเดียวกัน ไว้ใจได้ แต่เสียอย่างเดียวปากไม่ดี ไปพูดให้คนนู้นคนนี้ฟังว่ายายหมวยลำเพลินหวงที่ แบบนี้กูต้องซ้อมแม่งเลย ซ้อมมันทั้งผัวทั้งเมีย ซ้อมไอ้แอด ซ้อมอีแพรวนะครับ เดี๋ยวกูจะตบแม่งเลยให้ล้มตะครุบตะคานไปเลย ว่าทำไมมึงต้องว่ายายหมวยหวงที่ ทั้งๆ ที่เขาก็เป็นคนดี คนดิบ เขาอุตส่าห์ช่วยเหลือมึงทุกอย่าง แต่มึงไปว่าเขาไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวกูจะเตะให้หน้าคว่ำเลย เออ ถ้ามึงทำตัวไม่ดี กูจะส่งมึงเนี่ยไปอยู่กับไอ้จรูญ คำเป็ง แน่ กูไม่เอาแล้ว ไอ้จรูญ คำเป็งเนี่ย โกหกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว สาธุ ขอให้มันเป็นจริงๆ เด้อ สาธุ ขอให้มันเป็นจริงๆ ไอ้มะเร็งเม็ด